สวัสดีค่ะ มิตรรักชาว เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ กะฝากช่องคือเก่าละจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาจ้า ผู้ใดทันได้ซับก็กดซับให้ข้อยแหน่เด้อ อันนี้ก็เป็นสาวน้อยวัยยี่สิบห้าปีเบญจเพสพอดี เขียนเข้ามาว่า เขียนเข้ามาแหละ เพิ่นเขียนทิ้งไว้ เล่าให้ฟังว่า เพิ่นมีแฟนหนุ่มออสเตรเลีย อายุยี่สิบห้าส่ำกัน เพิ่นรู้จักกันญ้อนว่าผู้บ่าวเพิ่นนี่มาไทย ก็เลยได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน ก็เลยคบกัน ผู้บ่าวเพิ่นเป็นแบบว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแหม แล้วด้วยความที่ว่าผู้บ่าวเพิ่นเป็นนักเรียน การเงินมันก็จะบ่สะดวก มันก็คือบ่คือคนทำงานเนาะ คนทำงานมันก็จะมีเงินอันนี้หลายกว่า ตอนนั้นคบกันก็คือ เจ้าของนี่ก็ช่วยเขาออก ยามไปอิหยังกันจั่งซี้ก็ออก ก็จนว่าเรียนจบได้เฮ็ดงาน ผู้บ่าวนี่ก็เลยเฮ็ดงานอยู่บริษัทในเมืองไทย เจ้าของก็ได้งานบริษัทแห่งหนึ่ง ก็ยังคบกันอยู่ ก็คือคบกันตั้งแต่ตอนเรียนแหม น่าจะเป็นปีสามที่รู้จักกัน น้องว่าน้องคร่าวๆแหม ปีสามล่ะ ปีสามปีสี่แล้วจบมาก็คบกันมาก็แต่ตอนนั้นเพิ่นก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นยี่สิบห้าแหม นั่นแหละ ก็สามสี่ปี น้องก็พาผู้บ่าวฝรั่งนี่ไปบ้านอยู่เดะ ไปรู้จักพ่อแม่ พ่อนี่ก็เฉยๆดอก แต่ว่าแม่ก็ว่า อีหล่าคือบ่เอาคนที่ว่า เอาฝรั่งที่ว่ามีอายุจักหน่อยแหน่ เพราะว่าฝรั่งอายุน้อย มันก็เป็นคือเห็นนี่ล่ะ การงงการเงินเนาะ มันก็บ่ บ่สะดวกบ่คือ เพราะว่าแม่นี่ก็จะเห็นว่า แถวบ้านหรือว่าคนรู้จักที่เขาได้ผัวฝรั่ง เขาได้ฝรั่งที่ว่ามีอายุน้อย ที่ว่าบ่แม่นวัยรุ่นจั่งซี้ เขาก็มีแบบการเงินน่ะเขาก็ดีกว่านี้นะ อยากกินหยังเขาก็ได้กิน อยากไปไสเขาก็ได้ไป อันนี้เหลียวเบิ่งลูกสาวเจ้าของว่าซั้น เคียมเคียมว่าซั้นหมู่เจ้า <laughs> เดี๋ยวหมู่เจ้ารู้จักคำว่าเคียมบ่ เคียมก็คือ คือแบบว่าประหยัดเดะ มันลักษณะคือประหยัดแบบว่าสิจ่ายอิหยังก็แบบก็คิดแล้วคิดอีกจั่งซี้นะ น้องนี่ก็เช่าห้องอยู่นำกันกับฝรั่งเลยเดะ แม่นี่รู้แต่ว่าพ่อน่ะบ่รู้ดอกว่าเพิ่นเช่าห้องนำกัน พ่อก็คิดว่าแม่นว่ามักกันมักหยังซื่อซื่อ แล้วน้องก็ว่าตามสำหรับว่าแฟนน้องอะ เขากับน้องเขาก็บ่ได้ขี้ถี่บ่ได้ขี้เหนียวเดะ เขาก็จ่ายจนแบบว่าที่เขาจ่ายได้เขาก็จ่ายแล้วน้องอะ แต่ว่าน้องอะเป็นคนว่าหลือโตนผู้บ่าว น้องก็แบบหารช่วยจ่ายช่วย ไปไสได้ว่า ด้วยว่าฝรั่งเขาก็ เขา เขาก็สิบ่สไตล์ว่าคิดว่า สมมุติว่ามีร้อยหนึ่ง เขาก็บ่ได้คิดว่าเขาสิใช้ ใช้เจ็ดสิบบาท เออใช้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท เก็บสามสิบบาทบ่เขาก็จะแบบว่าใช้สไตล์ไปแบบว่าเดือนชนเดือนของเขาคือเขาแบบเขาอยากไปเที่ยว เขาก็ไปของเขาจั่งซี้น่ะ เขาอยากไปนั่นไปนี่เขาก็ไป แล้วทีนี้น้องเป็นแฟน น้องก็ต้องไปนำเขาเดะบาดนี้ เขาก็สิชวนน้องทุกครั้งว่าเออสิว่าวันหยุดจั่งซี้เนาะ หยุดวันอาทิตย์ หรือว่าเขามีวันหยุดหลายวันก็สิชวนน้องว่าเฮ้ย ไปเขาค้อกันบ่เพราะว่าแฟนน้องอะซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่แบบซุมสไตล์บิ๊กไบค์แหม แฟนน้องก็จะชวนว่าเออ ไปเขาค้อบ่ ไปอยุธยาจั่งซี้ก็สิชวนกัน เพิ่นอยู่กรุงเทพเดะ ก็สิชวนไปหั้นไปนี่ แล้วถ้าน้องบ่ไปน่ะน้องก็จะย้านแบบว่าแฟนน้องบ่ได้บังคับนะ แต่ว่าน้องก็ย้านว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีผู้หญิงคนอื่นมาเหล่มาเอาไปจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นก็ว่ามันก็ระวังยากเพราะว่าผู้ชายอยู่ไทยแล้วก็ผู้ชายหน้าตาดีว่าซั้นก็เลยระแวงก็เลยแบบว่าต้องไปไสก็ต้องไปนำกัน แล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้ว่าเงินเนี่ยที่ว่าจะมีแล้วแล้วฝรั่งเขาบ่ได้พักว่า เออ อยู่แบบว่าไปเที่ยวห้องละสามสี่ร้อยเขาอยู่ได้มันก็บ่แม่นแหม เขาก็อยู่ห้องแบบเป็นพันจั่งซี้นะ มันก็เลยให้การเงินแบบว่า เป็นแบบแต่ละเดือนมันก็คือพอใช้เท่านั้น มันก็บ่เดือดร้อนดอก แต่ว่ามันบ่ได้เหลือขนาดที่ว่า มันจะเหลือเก็บแหม อันนี้ก็เฮ็ดให้แม่น้องจ่ม เพราะว่าน้องว่าน้องก็ได้ให้แม่ใช้น่ะ เหลือจากใช้กับผู้บ่าวนี่ ก็ใช้แบบส่งให้แม่เดือนละสองพัน แม่ก็จ่มแม่ก็ว่าโอ๊ยส่งเรียนปานนี้เบิ่งให้นี่ แม่ก็ว่าเซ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 ากับบักอันนี้ซะไปหาเอาบักใหม่ อั่นเอาฝรั่งแม่บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าบักอันนี้บ่คือเงินก็บ่มีจั่งซี้นะ อือ เว้าเรื่องว่า เพิ่นมีโครงการอิหยังบ่ โครงการที่ว่าไปอยู่เมืองนอกไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมี แต่ว่าซึ่งมันก็บ่ใช่ตอนนี้เพราะว่าจั่งใดแฟนน้องก็คือบ่สามารถที่ว่าสิ support สิเอาน้องอิหยังไปได้จั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นแค่ว่าเว้ากันไว้ วาดวิมานในอากาศไว้ แต่แม่น้องก็จะย้ำตลอดว่า หาเอาผู้ชายมีอายุซะ เพราะว่าจั่งซี้ไปกับบักอันนี้เอาผู้เฒ่าทางอีสานเพิ่นจะเว้าจั่งซี้เนาะไปกับบักนี้ทรงสิบ่คือดอก มึงได้กัดก้อนเกลือกินแท้ล่ะ อืม แต่ถามว่าน้องรักเขาบ่น้องรักเดะ บาดนี้ น้องก็เบิ่งหมู่น้องจั่งซี้เขาได้ผู้บ่าวที่ว่ามีอายุรุ่นสิห้าสิบขึ้น เขาไปกินหยังเขาไปหยังนี่เขาบ่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย เขาไปไสเขาไปได้สบาย น้องก็เลยมาถามข้อยว่ายายแอ หนูเป็นตาไปต่อบ่กับผู้นี้ กับแฟนหนูนี่ แต่หนูอยู่นำกันมานี่สี่ปีนี่น้องก็ว่าก็มันก็บ่ถึงกับลำบากแต่ว่ามันได้ใช้แบบว่าการเงินบ่คล่องแหม อยากไปกินร้านหรูหรูจั่งซี้ก็บ่ได้เพราะว่าก็ต้อง save เงินก็ต้องประหยัด แล้วก็ที่ว่าจะไปอยู่ออสเตรเลียสเตรเลียนำกันก็คือตอนนี้ก็ยังว่าน้องก็เว้าตรงๆว่ามันก็ยังบ่เห็นว่าเป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าผู้ชายก็ยังเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็ว่าเรื่อง support เรื่องหยังนี่ยังบ่มีคือน้องรู้ฐานะการเงินน่ะหมู่เจ้าว่าน้องจะควรแบบสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันบ่หรือว่าหาผู้ใหม่ซะมันบ่คือเพราะว่าทางแม่น้องก็กดดันเดะแบบอยากเว้าง่ายๆเพิ่นก็อยากให้เลิกหั้นล่ะเพราะว่ามันเป็นฝรั่งอายุน้อยอายุส่ำกันยี่สิบห้าปีมันสิทรงบ่มีอนาคตแหมผู้แล้วก็ทุกมื้อที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันน่ะผู้ชายก็สิบ่เก็บเงินเพราะว่าเขาก็ใช้เดือนต่อเดือนต่อเดือนไปณตอนนี้นะใช้ต่อเดือนต่อเดือนไปเลยบ่มีว่าบ่มีว่าเหลือเก็บน้องก็คือที่เหลือก็มีแต่ว่าเดือนละสองพันน้องส่งให้แม่น้องส่ำนั้นเอาหมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดน้องก็อยากมาถามล่ะว่าเป็นตาเซาบ่แม่น้องแฮ่งว่าคันมึงสิอั่นเหลือมาให้แม่สองพันส่ำนี้ก็คือหาเอาคนไทยมันสิบ่ได้หลายกว่านี้ตินั่นล่ะว่าจั่งซี้ล่ะเพราะว่าแม่ก็ว่าบักอันนี้มันใช้เงินเก่งว่าซั้นเอาอันนี้มันบ่เป็นคำหยาบเด้อหมู่เจ้าคือคนอีสานเพิ่นสิเอิ้นกันจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็สิเว้าธรรมดาจั่งซี้ล่ะบ่ถือว่าเป็นคำหยาบจ้ะข้อยก็มาถ่ายทอดตามเพิ่นเว้าเอาก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์คอมเมนต์ให้น้องแหน่ว่าเป็นจั่งใดน้องเป็นตาไปต่อบ่หรือสิแม่นความน้องหาเอาฝรั่งมีอายุว่าซั้นก็เอาคนที่ว่าเอาผัวไทยซะสิเอาจั่งซี้คันเอาฝรั่งจั่งซี้บ่มีเงินจั่งซี้สิเอาไปเฮ็ดหยังว่าซั้นเอาเม้นมาจ้าขอบคุณหลายๆจ้าฝากช่องหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ